โอเคครับเนาะเนี่ยตอนนี้เราก็อยู่นะครับนั่งอยู่ Happy Hour นะครับเนาะที่เฉวง
มากเลยนะห่อใบตองก็มีข้าวสองสีด้วยนะ
Oh yes.
อ่าฝรั่งก็แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยคาราโอเกะ night ใช่ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเนาะอ่าบรรยากาศเหรอ เดินผ่านมาหลายที่ก็ เหมือนว่าตามความคิดของคนแบบว่าไม่ได้มาห้าปีใช่ไหมคิดว่าเพราะจากโควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบพวกโรงโรงแรม คือตอนเนี้ยคือเราไม่รู้หรอกว่าข้างในมันเป็นยังไงนะครับ แต่เราเดินมาตรงชายหาดไงมีโรงแรมที่สร้างไม่เสร็จด้วย มีโรงแรมที่แบบว่าอาปิดกิจการด้วยนะครับเนาะเนาะไอ้ลูกไฟแสดเหรอ
Yeah.
ใช่แต่แล้วมันเหม็นไม่ได้ไม่รู้ว่าน้ำมันเหม็นนะครับเนาะก็แบบอืมก็ตกใจนิดนึงนั่นแหละ แต่อ่าเดินผ่านตรงนี้ก็จะมีแบบร้านอาหารด้วยนะครับ ฝั่งโน้นก็จะมีร้านอาหารเนาะมีร้านอาหารมีอ่าซีฟู้ด yeah seafood everything like that and yeah นั่นแหละครับ ก็หกโมงครึ่งนะครับเนาะตอนนี้ตรงเนี้ยฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องบินที่แบบอะไรนะ เครื่องบินของ Bangkok Airways ก็บินมาตรงนี้แหละนะครับบินตรงนี้แล้วก็บินเข้าไปฝั่งนู้นเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับ คือวันนี้ไม่มี plan ว่าจะจะไปไหนคือยังไม่รู้ครับว่าว่าจะกินข้าวที่ไหนนะดูดูก่อนนะครับพอดีเพิ่งมาถึงแล้วก็เหนื่อยด้วยนะครับเนาะแต่คิดว่าน่าจะกินข้าวแถวๆนี้แหละครับ ไม่ไกลเท่าไหร่
ไก่นะครับ มัสมั่นเนื้อเนาะนี่นะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นผัดเปรี้ยวหวานกุ้งนะครับ มาแล้วผัดเปรี้ยวหวาน
Yeah. Wow, sweet and sour prawn.
Oh, the sweet and sour.
และข้าวที่เขาเสิร์ฟนี่คือแบบสวยอะนะครับ ไอเดียดีมากเลยนะห่อใบตองก็มีข้าวสองสีด้วยนะ
Oh yes.
Very beautiful. The blue top.
ครับขอบคุณครับ
And here goes.
ว้าว
อาหารทุกอย่างที่เนี่ยครับก็คืออร่อยมากๆเลยนะ แต่มีอย่างหนึ่งที่เผ็ดเกินไปก็คือมัสมั่นพอดีผมสั่งรสชาติกลางแต่เป็นรสชาติไทยไงคือเผ็ดไปสำหรับผมนะสำหรับเดวิดนะแต่รสชาติคืออร่อยนะครับ มัน balance กันน่ะกินกับอ่าผัดเปรี้ยวหวานด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคือกินหมดทุกอย่างเลยนะครับ ถ้าพาแฟนมาที่นี่นะครับ แนะนำเลย เพราะว่ายังไงเขาก็ชอบอยู่แล้วนะครับโอเคครับ พอเรากินอาหารเสร็จแล้วก็มาเดินนะครับในหาดบริเวณเฉวงนั่นเองเนาะก็เดินผ่านร้านบอนไดนะครับ นี่ก็จะเป็นถนนเส้นหลักนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นถนนวิ่งทางเดียวนะครับเนาะหรือว่า one way เนาะนี่เลยก็บรรยากาศตอนช่วงค่ำประมาณสามทุ่มนะครับ เห็นไหมว่านักท่องเที่ยวก็ก็ก็มีเยอะนะ ไม่ใช่แบบว่าไม่มีนะครับ ก็คือจากประมาณห้าปีก่อนก็คือช่วงนั้นปีช่วงนั้นบูมกับคนจีนใช่ไหมครับเนาะแต่ช่วงนี้ก็คนจีนยังไม่เข้ามาเยอะเท่าไหร่นะครับ ที่สมุยก็มีแบบก็มีบ้างคนเกาหลีนะครับชาวต่างชาติคนเกาหลีแล้วก็แต่ส่วนมากเนี่ยที่ผมได้ยินการพูดสำเนียงอะไรก็คือก็คือแบบ มาจากนะครับส่วนมากนะครับก็คือมาจากประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ ประเทศอิสราเอลนั่นเองนะครับคือแบบนักท่องเที่ยวหลักเลยนะครับที่มาที่สมุยนะแล้วก็ประเทศที่มาจากสแกนดิเนเวียนะครับ ฝั่งที่ผมบอกไปกับเดวิดนะก็จะเป็นอ่าเรียกว่า Mango ใช่ไหมครับ Mango Bar เนาะแบบว่าเป็นพวกคลับ dancing อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ที่สมุยเนี่ยเขาเอาสายไฟที่เป็นพาดสองข้างทางลงดินเยอะมากเลยนะเห็นไหมเป็นตู้นะครับเป็นตู้ไฟเลยเนาะ ก็จะไม่มีเสาไฟ ระเกะระกะแล้วนะครับ มีแค่เสาไฟที่แบบว่าส่องไฟทางอย่างเดียวแต่สายไฟพาดไม่มีนะครับ นี่ครับที่ผมบอกว่าผมเดินมาจากชายหาดใช่ไหมก็เดินมาจากตรงนี้นั่นแหละทะลุมาฝั่งนี้นะ อาหารซีฟู้ดเยอะแยะหมดเลยครับแต่วันนี้เราไม่ได้กินซีฟู้ดเนาะ กินผัดเปรี้ยวหวานอย่างเดียวนะครับ บรรยากาศวันแรกนะครับก็พาเดินพาชมนะครับ เนาะในในเฉวงเนาะนี่เป็นซิดนีย์สเต็กเฮาส์นะครับ เดวิดก็บอกว่าเอ้ย มีมีร้านแบบนี้ด้วยเหรอชื่อว่าสเต็กซิดนีย์ไงซิดนีย์ก็อยู่ออสเตรเลียเนาะนะครับแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นร้านโชว์บาร์นะครับเป็นคาบาเร่โชว์เนาะเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะครับว่า เดวิดกับผมก็ชอบดูโชว์นั่นแหละ แบบเขาเต้นเขาร้องอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นเพลงฝรั่งซะส่วนมากนะครับนะ
And that is Ark Bar on the left side. Ark Bar. Yeah.
จากที่เราเดินผ่านมาประมาณสักสิบนาทีนะครับก็สังเกตได้ว่าแบบนักท่องเที่ยวมาที่สมุยก็คือเยอะนะครับค่อนข้างเยอะเลยแหละนะครับเพราะว่า อ่าแต่ที่ชายหาดที่เราเดินตอนเย็นน่ะมันไม่ค่อยมีคนไงผมก็งงว่าอ้าวผู้คนไม่มาเหรออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ ข้างในในตัวของเฉวงเนี่ย คนเยอะจริงๆนะครับเดินผ่านร้านขายโรตีด้วยนะครับก็จะมีโรตีที่ใส่มะม่วงและก็ใส่กล้วยเนาะเนี่ยครับ อ่ะผมบอกเดวิดว่าถ้าแบบมียุงเยอะใช่ไหมก็นี่ซื้อไปเลยเนี่ยซอฟเฟลขวดสีเขียวขวดสีส้มนั่นน่ะ เอาไว้ฉีดกันยุงนะครับเพราะว่าอยู่บนเกาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ ยุงก็จะเยอะนิดนึงนะเวลาแบบกินข้าวนะครับ โอเคครับเนาะก็พามาเดินหลายที่มากๆเลยนะวันนี้ ส่วนมากก็แบบผ่านแต่ร้านอาหารนั่นแหละ <laughs> นี่ครับเป็นร้านแต่ก่อนชื่อว่าร้านโซโล่บาร์นะครับผมกับเดวิดเคยมานั่งตรงนี้แต่ก่อนเนาะแบบ นั่ง relax ฟังเพลงนะครับแต่ทุกวันนี้เขาก็เปลี่ยนนะเป็นชื่อว่าร้าน อาร์ ซี นะ Rich Club เหรอนะครับก็เปลี่ยนร้านนะเพราะเราไม่ได้มาแล้วเราก็แบบ ก็เห็นเปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะครับก็คือตรงเนี้ยเป็นแบบ ก็คือเป็นพื้นที่แบบมันจะกว้างกว่านี้แต่ตอนนี้คือแบบพื้นที่เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่เราก็มาร้านของผู้ชายนะครับเนาะผู้ชายผู้ชายมานั่งกันนะครับเนาะเป็นร้านชื่อว่าพรายบาร์นะครับก็นั่ง relax แล้วก็จะมีแบบ อ่าฝรั่งก็แบบร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยคาราโอเกะ night ใช่ครับก็คือจะมีคาราโอเกะให้แบบว่าคนร้องแต่ผมคือร้องไม่ได้นะแบบแบบพูดได้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นั่นแหละขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาชมคลิปครั้งนี้ที่สมุย
Do it. Don't believe me, just watch.